สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ วัตถุมงคลองค์นี้ก็คือ รูปหล่อ ธุดงค์ขององค์หลวงพ่อยงยุทธนะครับ โกสโน แห่งวัดเขาไม้แดง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ รูปหล่อธุดงค์นี้ สร้างจาก ชนวนเนื้อเหลือที่สร้าง รูปหล่อองค์ใหญ่บนเขาไม้แดงนะครับ เนื้อนี้สวยงามนะครับผม สร้างจำนวนน้อยมากนะครับ ประมาณว่าสามร้อยองค์นะครับ ชนิดละสามร้อยองค์ ก็คือจะมี ครับ สร้างประมาณนี้ครับ มีพิมพ์ก้นที่ตอก โค้ดตัวทีแล้วก็ตอกเลขหนึ่งแล้วก็ องค์นี้เป็นพิมพ์ก้นเรียบนะครับนะฮะ แล้วก็องค์นี้มีจานนะครับ พิเศษมีจานมาเดิมๆนะครับ ลายมือของหลวงพ่อเลยนะครับ บางองค์ก็ไม่มีจานนะครับ เป็นพระที่สร้างจำนวนน้อย หลวงพ่อยงยุทธเคยกล่าวไว้ว่าใครอยากเป็นเศรษฐี นะครับ ให้ห้อยพระของท่านรุ่นนี้ เสมือนห้อยองค์จริงองค์ใหญ่บนเขานะครับ สร้างจำนวนน้อยหายากมากนะครับ องค์นี้สวยเดิมๆ สวยเดิมๆนะครับ จมูกโด่งๆนะครับ รูปลักษณะเหมือน พระศิวลีนะครับ หรือองค์หลวงพ่อ ยืนแบกกลด ถือกาน้ำสะพาย อัฐบริขารนะครับสะพายบาตรนะครับ อัฐบริขาร เตรียมออกเดินธุดงค์นะครับผม สร้างน้อยมากๆนะครับ หายากนะฮะไม่ใช่หาง่ายๆนะครับผม แย่งหาสะสมกันอยู่ ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สวยเดิมๆครับผม จมูกโด่งๆนะครับ สวยงามมากครับผม เพื่อนๆพี่ๆ ท่านใด สนใจชอบใจ อยากมีไว้บูชาก็ลองเสาะหากันดูนะครับ สนใจก็ลองทักทายกันได้ครับผม คลิปนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม